วันก่อนเราบอกว่า ประธาน จี บี ที เอ่อ JBC
JBC อืม
ฝ่ายไทยที่ไปประชุมกับเขมรที่กรุงพนมเปญเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า เนี่ย
ค่ะ
จะพูดอะไรหน่อยไหม
อืม
ตัวเองเป็นตัวแทนประเทศไทยตัวเองเป็นประธาน JBC ฝ่ายไทยไปประชุมกับเขมร
ค่ะทุกคนก็รอไงอยากฟัง
ทุกคนก็อยากจะฟังนะ
ว่าคุยอะไรยังไงบ้าง
ก็ได้เลิกในที่สุดกระแสก็กดดันจนกระทั่งท่านทูตประสาทประสาทวินิจฉัย
ประสาทวินิจฉัย
ตัดสินใจต้องต้องปรากฏตัวต่อสังคมแล้วก็ออกมา speaking อะไรให้สังคมได้รับฟังสักนิดหนึ่งไอ้ที่ไปประชุมไอ้ที่ไปประชุมมันเป็นอย่างไร
เหมือนเปิดแถลงข่าวอ่ะอืม ค่ะ
ไปฟังกันสักนิดสิครับฟังแล้ว อย่าเพิ่งกำหมัดนะ
อ่ะเหรออ่ะงั้นตั้งใจฟังดีๆแล้วกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
อ้าวเชิญฮะเชิญเชิญเชิญ
ผมเข้าประชุม JBC เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับ เดิมผมเป็นเจ้าหน้าที่แล้วขึ้นเป็นเลขานุการ แล้วก็ขึ้นเป็นที่ปรึกษานะครับในการประชุมหลังที่เสียมเรียบเมื่อปี สองพันห้าสิบเอ็ด นะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ที่พนมเปญ ครับ ครับ เอ่อ ครั้งนี้เป็นในฐานะประธานนะครับ ก็ถ้าประสบการณ์ผมเนี่ยการประชุมเมื่อวานเนี่ยราบรื่นที่สุดที่ผมเคยเจอมานะครับ ในครั้งแต่ก่อนทะเลาะกันแรงกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่าก็ทุกครั้งประสบความสำเร็จนะการการที่จะหา ข้อประนีประนอมกันหาทางที่ทำงานต่อกันให้ได้ประสบความสำเร็จนะครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในแง่เจ้าหน้าที่เทคนิคนะครับ เจ้าหน้าที่เทคนิค
ครั้งนี้
ถือว่าประสบความ
ราบรื่น มากที่สุด
เทียบกับห้าครั้ง
ครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่เทคนิค
ค่ะเข้าใจไหม ว่าประสบความสำเร็จอืม
ครับ
ค่ะ